สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับคุณครูนกยูงนะคะ คุณครูนกยูงมาพบกับเด็กๆในหน่วยการเรียนรู้วันครูค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูจะมีกิจกรรมในวันครูมาฝากเด็กๆนะคะลูกนะคะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าคุณครูจะสนุกเหมือนกิจกรรมในวันเด็กของเด็กๆไหมคะ เด็กๆมาดูไปพร้อมๆกับคุณครูเลยนะคะ กิจกรรมจะแบ่งออกเป็น 3 ประเภทใหญ่ๆนะคะลูกนะคะ 3 ประเภทใหญ่ๆ 1จะเป็นกิจกรรมทางศาสนาค่ะ คุณครูก็จะไปทำบุญนะคะลูกนะคะทำบุญนะคะลูก แล้วก็ฟังเทศน์ด้วยใช่ไหมคะลูกนะคะทำบุญถวาย ภัตตาหารเพลนะคะลูก แล้วก็ฟังเทศน์ และ2ก็คือกิจกรรมรำลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์นะคะ ก็จะมีการไหว้ครูนะคะลูก ให้ครู อาจารย์ที่เป็นผู้ใหญ่นะคะลูกนะคะ แล้วก็จะให้คุณครู ไปไหว้นะคะลูกนะคะ แล้วก็กิจกรรมที่ 3 เป็นกิจกรรม เชื่อมความสามัคคีนะคะลูก สามัคคีคือพลังนั่นเองค่ะ เด็กลองคิดสิคะ จะมีกิจกรรมอะไรบ้างที่เชื่อมความสามัคคี ก็คือกีฬานั่นเองค่ะนะคะ กีฬาของคุณครูก็จะเป็นกีฬาที่สนุกค่ะนะคะลูก เป็นทีมค่ะให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะคะลูก แล้วงานก็จะอาจยืดเยอะถึงตอนเย็น อาจจะมีงานเลี้ยงนะคะเด็กๆนะคะ ก็จะเป็นงานเลี้ยงตอนเย็นนะคะลูก เห็นไหมคะ กิจกรรมของคุณครูก็สนุกเหมือนของเด็กๆนั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะลูกนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมวันครูมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆมาดูกันใหม่นะคะลูกวันพรุ่งนี้ว่าคุณครูมีอะไรมาฝากเด็กๆอีกนะคะลูกสำหรับวันนี้คุณครูฝากเด็กๆดูแลตัวเองนะคะ สวมแมสด้วยนะคะลูก แล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์ไปล้างมือด้วยนะคะลูก แล้วเว้นระยะห่างด้วยนะคะ ถ้าออกจากบ้านนะคะลูกนะคะสำหรับวันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ